คลิปนี้เป็นคลิปต่อจากคลิป collab นะครับผม ซึ่งภายในคลิปก็ยังไม่มีโนรีนะครับเพราะทำก่อนอัปเดต แต่พวกคุณคงจะดูกันได้แหละ โอเค ไป ช่วงที่ 4 ไก่แช่แข็ง
โอ
โอเค มา
เป็นหัวหน้าไก่ลีโอเป็นหัวหน้ารองไก่
ยอดไก่
รองหัวหน้าครับ
เอาหัวหน้าลองแล้วไปบุก
รองหัวหน้ากำลังจะตายผมต้องปกป้อง อ้าวซวย
โอ้โหว้าว
ไม่โดน คุณป้องหนีไป ไม่ได้
โดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่หนีไปหนีไปหนีไป
แต่ผมเชื่อมั่นในตัวเขา
ครับ
แถมรอเรือให้ด้วย
ไม่มีคนตายอีกแล้ว
นายลองไปไวเท่เนอะ
ผมตายง่ายจะตายผมเล่นไม่เก่ง
เล่นไม่เก่งแต่เวล100ฮาว
ไม่เป็นไรพี่ผมเล่นทุกตัวเวล100แต่ก็เล่นเป็นแค่ไม่กี่ตัว
เล่นตัวอะไรเป็นสุด
จอห์นโดสไวเวอร์ก็จอห์นโด
อุ้ย หนีไปครับลองไก่ให้แกงไก่
โอ้แล้วผมวิ่งไปประจันหน้ากับมันทำไมวะ
เอ้า ไม่นะคุณตั้งไล่ล่าเรา
ระวังระวังระวัง โน้หลบไป
เลย
ท่านครับ
ผมเล่นเป็นแค่โน
ท่านครับ ท่านไปไหนมาช่วยผมก่อน
ไม่ช่วยไม่ช่วยไม่ช่วย
เอา แล้วมาเป็นหัวหน้าอะไรกันเนี่ย
นี่ไงโอ้ยโอ้ช่วย
หัวหน้ามาช่วยลูกน้อง
กระทะโหนโอ้ย no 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 อย่าโดนนะ เฮ้ย ให้เวลากินไก่ก่อน เอ้ย no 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 no
โอเคผมจะไปแล้ว
ไม่
ไม่นะคุณโป้งลาก่อนนะ
เสียเพื่อนไปตาตาน่าจะซึ้งหน้าดู
เอ้าแล้วผม
เอาเรียบร้อยระวังโอ้เรียบร้อย
แล้วผมโดนลูกหลงเฉยเลยโอ้เอาแล้วเขาสับขาหลอกโหจิตวิทยาสาย dark อะ
คุณแม็ก ไหวไหมเนี่ย ไม่อุ้ยยังรอดอยู่ รอดใช่ไหม ยังรอดได้ไงวะ เรียบร้อย
ลาก่อน
ทำการรักษาก่อน
มันมาแล้วมันมาแล้ว
กำลังจะ last man standing แล้วคุณแทนพีหนีไปเร็ว
20 วิ
เอา
มาผมหัวหน้าผมต้องโอ้ยเหี้ยเลยเนี่ย
ระดับหัวหน้าโดนแล้ว
เมื่อกี้มันโผล่มาแบบปุ๊บ
เจ้าตะแก
ลูมนรกอินดีด
ลูกนรก
เอาจริงนะผมเข้าใจความรู้สึกคุณแอลลี่นะ
โดนคุณโกซุปคุกเลย
ระวังโดนกระทะทองฟานนะไม่ใช่กระทะทองแดงด้วยอันนี้กระทะทองจริงๆเฮ้ย เมื่อกี้น่ากลัวมากเลย เมื่อกี้ใครเห็นโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวมึงได้ขึ้นศาลอีกรอบแน่
ช่วงที่5นายปีศาจกับโซดาเขียว
ไม่ได้เล่น 1x นานแล้วมาดูกันว่าฝีมือจะตกไปกี่เปอร์เซ็นต์
ที่รู้ๆอ่ะเมื่อมีแม่แล้วอ่ะมันก็ต้องมีพ่อเว้ย
แล้วใครจะอ้าว
เดี๋ยว
แล้วเกม
เอาเดี๋ยวเกมพลิก
มีการแทรกแซงคุณกันนะครับตอนนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเกมอย่าเพิ่งพลิกดิโอ้ ไอ้สองคนนี้ก็พูดมากพอกัน ถ้าเอาตามตรงอะพูดมากพอกัน
อ้าวสวัสดีครับคุณพันที
โอ้ยไม่เอางี้ดิ
ใช่ครับผมเป็นช่างไฟวะ
เป็นช่างไฟโอเคเดี๋ยวผมช่วยอ่ะแต่ไม่เป็นช่างไฟในตำนานนะ
เดี๋ยวช่างไฟสองคนมาช่วยผมก่อน
เดี๋ยวผมว่าจะเปลี่ยนเป็นช่างแอร์ครับ
โอ้ยโอ้ยโย โอ้ผมจะพลาดอีกแล้ว
เทกูเป็นอะไร เย้ no โอ้ยเดี๋ยวเลือดผมเหลือศูนย์เลือดผมเหลือศูนย์ เลือดผมเหลือศูนย์ ช่วยด้วยเลือดเหลือศูนย์
หนีก่อน
มา
โอ้ยโดนด้วยครับ
ช่วยด้วย
ผมไม่ยอมหรอกนะ
ยังรอดอยู่
ไม่นะ
แล้วเพิ่งหนีต้องโตมามีต่อ
เมื่อกี้หนามจอโดพุ่งมาจากไหนเรียบร้อยเลยสะดุดหนามตาย
ผมตอนแรกผมจะเปิด404หาคุณแม็กไว้แล้วแบบช่างเถอะคุณป้องจะตายแล้วก็จัดเลย
แล้วคุณป้องก็โดนลูกหลงตายเลย
เขากาดระยะไปแล้ว โน
โอ้โห
นี่เก่งสีตัดได้ไหม สีแดงมาตัดกับสีเขียวนะ
ไม่นะ
อยู่ๆมีการแทรกแซงเฉยผมนี่งงเลย
แล้วแค่จะต้องเสียใจแต่เจ้าของเซิร์ฟ
ขัง
โอ้ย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 มา
กูฆ่าโอ้ยโอ้ยได้ speed ด้วยเนี่ย
เอาได้เหรอ
ได้ไงอ่ะโอ้1 นาทีคือสองคนบ้าไปแล้ว
คุณแม็กสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ย
โดนโดน ระวัง มามีไปหา โอ้โหวิ่งมาแล้ว วิ่งมาแบบสุดโหดล่า
มันจบแล้ว
แพ้เลย
ช่วงที่ 6 มันเป็นความผิดของเจ้าอิสมาเอล มารอบผมได้เวลาแก้มือของผมแล้ว รอบนี้ รอบที่แล้วผม ไม่ได้เอาจริงแต่ครั้งนี้ ผมเอาจริง ไฟไวแท้
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้ เมื่อกี้สูทำอะไรอะ
ช่วยด้วย
คุณลีโอ
มัน
ช่วยด้วยครับคุณแจ๊ด
เอ้ยมานี่โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยว มากันเนี่ย ก็
แม็ก
กันเนี่ย มันเป็นความผิดของแก อิสมะ เอ๊ะ ฮาปูนยิงได้ What the fuck หลบได้ นี่แกจะไม่น่ามาถึง แล้วไม่ได้ เฮ้ยมาหยิบปืนมายิงมาหยิบปืนมายิง
มีปืนด้วย
อิสมาเอลมันปกติมันต้องใช้ฉมวกนะอันนี้อะไรเนี่ย
ใช่แล้วครับ
ทำไมมันแทงได้โอ้ยปืนเฮ้ยปืน อิสมาเอล no ยังหลบได้อีก อย่า หลบไป ฉันจะ เย้ What the fuck กลับมาได้ไง
เกิดใหม่
No fair
แฟนใหม่มี3ชีวิต
เรียบร้อย
ทำไมมันนับเป็น last man standing วะ
ทำอะไรสูทำอะไร
ทำไมเป็น last man
นั่นดิ
คุณก็เกิดใหม่นะ
คุณซุปเขาเกิดใหม่
ถ้าเขาตายอย่างงี้ก็นับว่าจบเกมปะ
ไม่รู้เดี๋ยวลองดู
ไม่จบแต่เวลาเท่าเพิ่ม
อะไรเนี่ย
มันมี4ชีวิตมันมี4ชีวิต
มันมีชีวิตเลย
อะไรของแก
4ชีวิต
หลบไปถ้าแกยิ่งมาเวลายิ่งเพิ่มนะบอกไว้ก่อน
โอ้โห1 นาที 45 วิ last man ที่ไหนวะเนี่ย
ไปไหนอิสราเอลสีม่วง
โจซาโตรุ
โอ้ยมาใครวะ
โอ้ อะไรเลยร่างแยกของฉัน
หยุด
โอ้2 นาทีแล้ว
เวลาเพิ่มเลย
ร่างแยกของฉันแม่งเพิ่มเวลาด้วย
ผมเชื่อว่าร่างแยกคุณติดวิ่งเด็ด XX
ร่างแยกมันมาช่วยหรือมันมาทวงวะ เอาอะไร
เยอะเยอะเหลือเกิน
ร่างแยก2 นาที 15 วิ
ดูชื่อดิ
ขึ้นใหม่เร็ว
มันเยอะเหลือเกิน
ร่างคนจะไม่พอเราต้องการจำนวนร่างคนมากกว่านี้ไปเพิ่มเวลาให้ถึง10 นาที
ไม่ฉันยอมแล้วฉันยอมแล้ว
ถ้ายอมแล้วก็ไปให้ผมฆ่าซิเอาเฮ้ยเดี๋ยวกลับมาเลย ไม่กลับมาหมดเลย
กลับมาหมดเลยเอาไรพวกเราเกิดกันหมดแล้ว คุณป้องคุณอยู่ดาวไหน ผมมาช่วยแล้วผมมาช่วยแล้ว ผมนั่นแหละเวลาเพิ่ม10 นาทีต้องมาเร็ว
ตานี้มันช่างยาวนานเหลือเกิน
แมนที่ไม่มีวันจบ3 นาทีแล้วล้านแมน
โอ้ย
ช่างยาวนานเหลือเกิน
อะไรของแก
โหดตายกันเรื่อยๆเลย เรียบร้อย
โอ้
สงสาร สงสารคุณแทน
คือผมหนีมาประมาณแบบ ผมจะไม่ทนผม
โอ้เอฟเอฟ
โอ้ยมี MX อัญเชิญออกมาอัญเชิญออกมา
ที่เราจะกินอยู่ฟ้าหรือไง
อัญเชิญออกมา
ฉันคงไม่ได้อยู่ในแกคงมาอยู่ในหัวฉันไม่ได้โอ้ฉันคือ
คุณแอลลี่
กัปตันเอฟ
ฉันจะตายแล้ว
แมตช์นี้ก็ไม่มีวันจบว่ะ
เอามาเดี๋ยวผมช่วยเขาเดี๋ยวผมช่วยเขานิดนึงผมช่วยเขานิดนึง
ยอด
แซลมอนผมแซลมอนผม
ไปเลยอัญเชิญของฉันไปเลย
โอ้ย
ไปเลยโปเกมอนโกซุป
เอาแล้ว
ใส่ยูเว
มาทนายแล้วทนาย
ทนายด้วย
เวทมาแล้ว
โอ้ย
ใส่นักเวท
มีนักเวทมาช่วยด้วย
นักเวท ช่วยอันนี้ของดีครับอันนี้ของดี
อะไรวะเนี่ย
อันนี้
มัดนี้คงไม่มีวันจบ ไม่มีวันจบ
ฉันเชเขา
ดูทางแพทใหม่อย่างนี้สามารถอัญเชิญได้
จะตายแล้วเนี่ยจะตายแล้วเนี่ยเอามือ
speed super speed
เอามือกุมแขนแล้วตอนนี้
speed jet turbo
โอ้ยเรือเรือโอ้ยเรือเรือ เฮ้ย
คุณป้อง
โอ้ยฉันฆ่าเดี๋ยวนี้จะตายแล้วจะตายแล้วเฮ้ย หยุด หยุด ไอ้แอป ไม่ตายง่ายๆด้วย
เบียวกันขั้นสุดเลยแต่ละคนล่างของเรายิงผมทำไม
มาดิ
อันนี้ก็เป็นลีกนะครับทูไทม์ปรับใหม่เนาะสามารถอัญเชิญ MX ออกมาได้สามารถเรียก จอมเวทออกมาได้ครับ
ช่วงสุดท้ายมาสโตนรวมพลอเกต โอเค ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ช่วยด้วย โอ้ยลอย เฮ้ยผมลอยผมลอยไปดูศพผมก่อนผมลอยผมลอยไปแล้ว
ลอยหายไปแล้ว โอ้ยแย่แล้ว1 นาทีกันเลยทีเดียวอ่ะโอ้โนโอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
รอด้วย
โอ้ยโอ้ยพี่ดาวโอ้ยครับโอ้ยไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว
โอ้
เหตุการณ์นี้เราทำอะไรไม่ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ถ้า Forsaken มันโอ้เรียบร้อย
เรียบร้อยครับตาย
เอาแทงตัวเอง ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้กันครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมสำหรับทุกคนอย่าลืมตัวชีพจรและกดติดตามทุกช่องที่ผมขึ้นไว้ตามนี้นะครับผมโอเคเอาละเจอกัน
ครับ
บุยบุย